โอ้ท่านผู้ชมครับ ว่านเขาแล้วแต่ว่าฝนตกบ่เท่าเขาตายพี่น้อง ข้าว หว่านแล้วแต่ข้าวตายหมดครับผม บัดที่นี้พอข้าพาเราะ จะเลยสิมาเอาก้าไปดำครับไปลุกเขาว่านอีกธงหนึ่งมาดำอีกธงหนึ่งพี่น้อง ว่านไปแล้วซีปุ๋ยครับ ฝนตกบ่เท่าจักเถียน้ำท่วม เป่ง ไปเป่งมากกับบ่ได้ครับผม ตัวคู่มือขาวภาพ เอาก้ามาดำครับ มันนี่บ่ท่านได้มีหมู่ดอกครับท่านผู้ชมเอ้ย มาผู้เดียว พอรอเอาก่อนนะครับเนาะ มือรุ่นอาจจะมีหมู่ มือนี่มือแรกแหกมัน ก็เลยไม่มีคนมาช่วยนะครับ คนเดียวแขนๆเลยท่านผู้ชม เอา น้ำเลิกครับเลยหัวเขาหัวละมองมันเลิกเนาะ มองมันนั่น บ่เลิกมันกะ มีครับ มองเลิกกะมี โยกาลงไปดำพูนครับผม มองไกลๆครับมองดำ มื่อนี้สู่คนเดียวก่อนเนาะครับเนาะ คนเดียวกระเทียมรีบก่อนครับผมวันนี้ ลุยคนเดียวก่อนนะครับ ยังไม่ทันได้ไปขอโชคขอราบเลย เพราะติดภารกิจนี่แหละครับน้ำท่วมหน้า เขาว่านไว้ เนาถิ่มบ่อเหลียเพิ่นว่า บ่เหลียเลยท่านผู้ชมเฮ้ย บ่เหลือเขาเลยตายเกลี้ยงอับพับพี่น้องเลยไปถอนเอาเขาว่าน มาดำนะครับผม เอามื้อนี้ลุยคนเดียวแหละครับมื้อนี้ก็ได้ ลุยคนเดียวไปยกหนึ่งแล้ว พอกินข้าวเที่ยงเสร็จก็มา ลุยต่อนะครับ ว่าจังไหนเฮา เอา ว่า เป็นยังระบาดฮะ เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร มาลุยคนเดียวต่อเลยนะครับผม คนเดียวกับคนเดียว ไปขอโชคขอราบก็คนเดียว มาดำไร่มา ปักดำนาก็คนเดียว ก็คนเดียวตลอดมันยังไงเนาะนี่เนาะ เอา หมู ก็บ่ทันมีหรอกครับผม อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละจังสิมีขึ้นว่า เอาท่านผู้ชมโอ้ผ่ากับเฮียพ่อผ่าเนาะ ครับผม มองดำอยู่ไกลๆท่านผู้ชม เอาใส่บาเลยเนาะครับเนาะ เอาเด้อ มันเป็นยังวะ โอ้มันขึ้นบ่หมดเดี๋ยว โอ้ย มันขึ้นบ่หมดต้น โอ้หลายโพดหลายโพด หลายมาหลายเอาออกไปก่อน เดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่ มันหลายมันหลายพวกเกินกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยว มันเยอะไปมันเยอะไป เอา มาที่ไปท่านผู้ชมครับไป ดำนาด้วยกันนะครับพ่อข้าเพราะเหมือนเดิมอ๋อ เมื่อใดสันวันดีก็จะไปขอโชคกับมื้อนี้ขอ ทำภารกิจนี่เสียก่อนนะครับผม น้ำไหลครับ นะท่านผู้ชมครับ มาดำนากันแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันมาดำนาปักดำก้านะครับผม เอา เฮ็ดจังไดล่ะครับบ้านเขาแล้วมันบ่เกิดครับฝนตกดุน้ำขังหน้า ปัญหาก็เลยเกิดว่าได้ดำเองครับปะท่านผู้ชม โอ้ผมพอดีเลยวะ ร่มพอดีร่มพอดี เย็นนี้จะพาไปขอโชค ที่ศาลปู่ หัวสะพานครับผม